ใครชอบทานน้ำมะม่วงปั่นบ้างยกมือขึ้นเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าหวานเป็นคนชอบทานน้ำมะม่วงปั่นแบบมากมากมากวันนี้พอไปสวนน้านะคะ ได้มะม่วงมาเราก็เลยมาทำเมนูมะม่วงปั่นทานกันค่ะ แก้วนี้แก้วแรกเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เราปั่นแบบว่าใส่โยเกิร์ตด้วยเนาะ ก็คืออยากเพิ่มเป็นเขาเรียกว่าเมนูอะไรอะเป็นมะม่วงสมูทตี้โยเกิร์ตเนี่ยค่ะ ปั่นจนเนื้อเนียนแบบนี้เลย แต่จะบอกว่าแก้วนี้ก็คือ <laughs> ลืมใส่เกลือ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ มีความแบบหวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆ แล้วก็มีความแบบโยเกิร์ตหน่อยๆ นี่ให้น้องชายชิม น้องชายก็บอกว่า โอ้ อร่อยดี ได้นะ ขายได้เลย น้องบอก <laughs> ก็คือสรุปผ่านนะ เออ น้องบอกว่าอร่อย แต่ว่าแก้วต่อไปเนี่ย แก้วที่สอง แก้วนี้ทุกคนคืออร่อยมาก เป็นแบบมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วด้วยความน้ำดอกไม้ก็คือนางมีความกลิ่นหอม แล้วก็ความหวานของนางที่มันละมุนเห็นไหม สีอะจะแตกต่างจากแก้วแรกเลย แก้วแรกมันจะเป็นเหลืองแบบเหลืองพาสเทลพาสเทล อันนี้มันจะออกเหลืองแบบเหลืองทองไหมเออ
สีของแบบ น้ำดอกไม้
เนี่ยปั่นจนเนื้อเนียน แต่ว่าแก้วนี้เราจะไม่ใส่โยเกิร์ตนะคะแล้วก็ไม่ลืมใส่เกลือ
หลังจากเมื่อกี้แก้วขมิ้นไงอันนี้เป็นน้ำดอกไม้
นี่เทใส่แก้วเมื่อกี้เลยทานหมดไปแล้วหนึ่งแก้ว
หูเหลืองอร่าม เมื่อกี้อะไรอะน้ำแข็งอะยังไม่ละเอียดอืม
แก้วนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งจ้ะ น้ำตาลพุ่งไปเลย อร่อยมากจริงๆ